สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรซึ่งมีชื่อว่าหนองประจักษ์นะครับ หนองประจักษ์มีมาตั้งแต่ก่อนตั้งเมืองอุดรธานีจากเดิมชื่อหนองนาเกลือ เพื่อเป็นเกียรติแก่พลตรี เจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ผู้สร้างเมืองอุดรธานีจึงเปลี่ยนชื่อที่นี่เป็น หนองประจักษ์เพื่อสร้างคุณประโยชน์นับนานาประการแก่ชาวเมืองอุดรธานี ได้ช่วยเหลือเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค และการเพาะพันธุ์ปลา มีการปรับปรุงขุดลอกและกักเก็บน้ำมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองสี่เก้าหก โดยขุนสุภกิจวิเลขการ ข้าหลวงประจำจังหวัดอุดรธานี ได้ขอให้กรมชลประทานเป็นผู้ดำเนินการขุดลอก ให้ลึก ต่อมาหนองประจักษ์ขาดการปรับปรุง ดูแลทำให้สภาพหนอง ตื้นเขิน หนองน้ำต้องประสบกับวัชพืช สาหร่าย จอกแหนทรุดโทรมขาดความสวยงามเรื่อยมา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เทศบาลเมืองอุดรธานี โดยนายฤทธิรงค์ กาญจนะแก้ว นายกเทศมนตรี เห็นว่าหนองประจักษ์ หนองน้ำคู่บ้านคู่เมือง ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เป็นสมบัติของชาวเมืองอุดรธานี สมควรให้สง่าแก่เมืองอุดรธานี จึงทำให้ปรับปรุงหนองประจักษ์ขึ้นมาใหม่ ถวายเป็นราชสักการะ แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา ห้ารอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ทูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามราชกุมารี มาเป็นประธานประกอบพิธีเปิดสวนสาธารณะหนองประจักษ์ เพื่อปวงชนชาวเมืองอุดรธานี จะได้ปลาบปลื้มปิติและยินดี จารึกไว้ตลอดกาลในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อทำการปรับปรุงทั้งหมดแล้ว หนองประจักษ์จะมีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด ไร่ เป็นพื้นที่เกาะประมาณ หกสิบแปด ไร่ พื้นที่น้ำประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ และคันคูลานพักโดยรอบจะมีประมาณ สิบสาม ไร่ และความลึกสูงสุดประมาณ สี่ เมตร ความจุน้ำในอ่างประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ขอบคุณครับ
และนี่คือสภาพแวดล้อมของหนองประจักษ์
สำหรับสถานที่ต่อไปที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีจัดตั้งขึ้นในอาคารราชินูทิศครับ ซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก ตั้งอยู่ริมถนนโพสีใกล้วัดโพธิสมภรนะครับ ตัวอาคารสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยพระดำริ พระยาศรีสุริยะราชวรานุวัตรสมุหเทศบาล สำเร็จราชการมณฑลอุดร คุณหญิงข้าราชการพ่อค้าและประชาชนในจังหวัด เพื่อใช้เป็นอาคารเรียนสำหรับโรงเรียนนารีอุปถัมภ์สร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าพระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า ราชินูทิศจึงเป็นชื่อเรียกอาคารหลังนี้สืบมา อาคารราชินูทิศได้ใช้เป็นอาคารสำหรับนักส่งเสริมวิชาการและวัฒนธรรมหญิงเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสาม ใช้เป็นอาคารโครงการพัฒนาการศึกษาส่วนภูมิภาค จนต่อมาพศ สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ใช้เป็นอาคารสำหรับสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการ เขตการศึกษา เก้า และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี และในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จังหวัดอุดรธานีได้มอบหมายให้เทศบาลอุดรธานีเป็นผู้ดูแลรักษา อาคารราชินูทิศเป็นอาคารสองชั้นก่อด้วยอิฐถือปูน เป็นรูปทรงแบบตะวันตก หลังคาทรงปัญญา หน้าต่างโค้ง มีมุมยื่นออกมาด้านข้าง ซุ้มประตูปัจจุบันได้ปรับปรุงอาคารดังกล่าวนี้เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี จัดแสดงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับจังหวัดอุดรธานี นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ธรรมชาติวิทยา ธรณีวิทยา และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรมรวมถึงพุทธประวัติ พระเกียรติคุณของ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี เปิดทำการให้บริการแก่ประชาชนเยี่ยมชมในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดอุดรธานี ชาวเมืองจะได้จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีนะครับ มีสองชั้น แต่ละชั้นจะประกอบด้วยหกห้อง ประกอบด้วยชั้นล่าง หนึ่ง ห้องประชาสัมพันธ์และห้องบริหาร สอง ห้องธรรมชาติวิทยาและห้องธรณีวิทยา สาม ห้องประวัติศาสตร์และโบราณคดี แหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคแรกได้แก่แหล่งอารยธรรมบ้านเชียงนะครับ แล้วก็แหล่งโบราณคดียุคประวัติศาสตร์ยุคที่สองได้แก่ยุคอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ยุคในประวัติศาสตร์ สี่ ห้องมนุษยวิทยาและ ชาติพันธุ์ ห้า ห้องประวัติศาสตร์และการพัฒนาเมือง หก ห้องศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ส่วนชั้นบนนะครับ ห้องจะมีอยู่สี่ห้อง ประกอบด้วยห้องพระประวัติพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม สอง ห้องพระราชสกุลทองใหญ่ สาม ห้องถ่ายภาพโบราณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ สี่ ห้องพระอิสริยสงฆ์เกจิอาจารย์ของจังหวัดอุดรธานี ขอบคุณครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำสถานที่ของผมไว้เพียงแค่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ